ซึ่งช่วงนี้นะผมจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะ ซึ่งผมต้องไปนั่นนะครับ ผมต้องไปเรียนพิเศษทุกวันเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์ครับ ซึ่งเราต้องเรียนพิเศษแล้วก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับ วันศุกร์ก็งานว่างครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ากลับมาตอนเย็นครับ ซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปมากเลย ปัจจุบันนี่คือคลิปก็คือ มันก็ไม่ถึงอะครับ มันก็น้อยๆครับ ปัจจุบันนี่คือผมต้องมาอยู่บ้านอาศัยอยู่คนเดียวครับ เพราะผมมาเป็นโรคสมาธิสั้นนะ ควบคุมตัวเองไม่ได้อะ ซึ่งก็ถึงเวลาสอบของผม ซึ่งตอนนี้หมดเวลาสอบแล้ววะ ซึ่งผมจะขอลงคลิปเนี้ย เพราะผมอะ จะลงยังไงไม่ได้เลยวะ ต้องลงวันเสาร์อาทิตย์ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ